สวัสดีครับ วันนี้ไปน็อกที่สำนักงานเขตหลักสี่นะครับ ช่วงการเดินทางก็จะใช้ถนน พระราม 6 นะครับ วิ่งถนนโลคอลโรดเดิมนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็น ป้ายชื่อเป็น ถนน พระราม 6 นะครับ เริ่มจาก นี่เลยนะครับลงจาก แยก ประชานุกูลแล้วก็ วิ่งตัดมาทาง ซ้ายมือนะครับเลียบมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ถึงถนน พระราม 6 นะครับก็จะวิ่ง ไปดู กันครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ย คิดว่า ช่วงนี้เขาจะมีการเลือกตั้งซ่อมก็เลยมาดูบรรยากาศการติดป้ายหาเสียงหรือว่าการหาเสียงบ้างว่าเป็นยังไงบ้างมี ความคึกคักกันหรือเปล่านะครับการติดป้ายหาเสียงการหาเสียงการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะครับ เขาจะเลือกใน วันที่ 30 นะครับ โอเคครับ มาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ในส่วนของการติดป้ายหาเสียงก็ไม่แพ้ เลือกตั้งใหญ่นะครับก็คือ มีป้าย ผู้สมัครก็ เยอะพอสมควรแล้วก็จะ วิ่งขณะขับรถเนี่ยก็จะวิ่งกัน หาเสียงมีรถแห่นะครับก็หลายภาคอยู่เหมือนกัน ในเขตที่เขาเลือกก็คือเขตหลักสี่แล้วก็จตุจักร บางพื้นที่นะครับก็จะมา ร่วมเลือกตั้งกับเขตหลักสี่ใน ที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับ ในส่วนของการบรรยากาศหรือว่าการหาเสียงเนี่ย เขาก็มีการติดป้ายกันเต็มไปหมดเหมือนกันนะไม่แพ้การเลือกตั้งใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ คือเมื่อหลังจากการเริ่มต้นเนี่ยก็ ขับมาทางถนน ริมซ้ายมือแล้วก็เข้ามาสู่ถนน พระราม 6 นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นถนน พระราม 6 ซึ่งก็จะผ่าน วัดเสมียนนารีนะครับ ก็จะตรงมาเรื่อยๆแล้วก็ผ่านตรง ถนนงามวงวาน นะครับ หลังจากผ่านถนนงามวงวานก็จะ วิ่งตรงมา เพื่อที่จะ ไปถึงจุดมุ่งหมายก็คือสำนักงานเขตหลักสี่นะครับ ในส่วนของบรรยากาศการติดป้ายหาเสียงก็ เต็มไปหมดแล้วครับต้นไม้เสาไฟฟ้าก็มีนะครับ เนี่ย ดูก็ ไม่รู้ว่า จะเลือกใครก็ เลือกกันเอาเองนะครับ ชอบใครก็เลือกคนนั่นแหละ ในส่วนของแอดเองไม่ได้อยู่ในเขตนี้ก็ ไม่ได้เลือก ดูมาเรื่อยๆครับดูกันมาเรื่อยๆ บรรยากาศสองข้างทางก็จะเหมือนอย่างที่เคยพูดไว้ คือก็จะเต็มไปด้วย ป้ายหาเสียงนะครับ แล้วก็มีบางช่วงที่มีรถ แห่หาเสียงส่งเสียงเสียงดังแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายให้ดูกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีการติด โน่นนั่นนี่หรือเปล่าอาจจะผิดกติกา ก็เลย พยายามผ่านนะครับในการ พยายามผ่าน ในการ ไม่ให้ภาพหรือว่าเสียงการหาเสียงเนี่ยมาติดกับคลิป นะครับ ก็จะได้ดูแค่ป้ายเพราะว่ามัน ไม่พ้นอยู่แล้วเพราะยังไงก็เป็นการเดินทาง นะครับตรงนี้ก็ให้ดูกัน ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ น่าจะอยู่ในช่วงของเขตหลักสี่แล้วนะครับ เป็นช่วง ระหว่างนะครับถนนงามวงวาน ถึง ถนนแจ้งวัฒนะนะฮะอยู่ช่วงนี้ เพราะว่าตรงนี้นี่โดยปกติเขาก็มีการ ก่อสร้าง มี ทำการต่อเติมอะไรหลายๆอย่างนะครับทั้ง ตึกอาคารแล้วก็ ในส่วนของถนนก็มีการปรับปรุงกันอยู่เรื่อยๆนะครับเท่าที่ ผ่านนะครับ ดูกันต่อนะครับดูกันต่อเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็รถไม่ติดเลยนะครับวิ่งกันแบบสนุกสนาน นะครับชอบขับวิ่งรถไม่ติดเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลา น่าจะเป็น แถวทุ่งสองห้องนะครับตรงนี้ ทุ่งสองห้องเขตหลักสี่ มี งานก่อสร้างประปรายนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็คงจะ เป็นช่วงถนนแจ้งวัฒนะนะครับข้ามมาแล้วครับแจ้งวัฒนะเมื่อกี้ก็ มีสะพานข้าม ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ แล้วก็จะเป็นสถานี รถไฟ หลักสี่ นะครับก็ ถ้าตรงไปใจจะเป็นเขตดอนเมืองนะครับแต่ว่าเราจะเลี้ยวตรง นะเขตหลักสี่นี่แหละครับเนี่ยคือ อันนี้ก็จะเป็น ซอยของ ซอยหนึ่งของถนน พระราม 6 นะครับ มันเยอะเดี๋ยวก็ ซอยโน่นแยกนั่นแยกนี่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้จำนะขอแต่ว่าเรา มาถึงตรงเป้าหมายก็เพียงพอนะครับ อันนี้ก็เข้ามา เพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าไป ดูว่าในเขตหลักสี่นี้ก็มีเตรียมการ ในการเลือกตั้งกันอย่างไรนะครับแต่เท่าที่ผ่านมาก็ทุกๆหน่วยเขาก็พร้อมหมดนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับคลิป ไปเดินทางไปสำนักงานเขตหลักสี่นะครับโดยใช้ถนน พระราม 6 นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม และก็ถ้าหากว่าถูกอกถูกใจก็ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็สิ้นสุดนะครับจะถึงสำนักงานเขตหลักสี่นะครับ ก็โชคดีมีความสุขนะครับ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับการติดตามครั้งนี้ก็หวังว่าจะ ได้ประสบการณ์หรือว่าได้เห็น สิ่งใหม่ๆนะครับ บรรยากาศใหม่ๆในการ ดูคลิปนะครับ อย่างเช่นช่วงนี้ก็บรรยากาศการหาเสียงก็คึกคัก นะครับ ในระบอบประชาธิปไตยฮะ ต้องมีการเลือกตั้งนะครับถึงเขตหลักสี่ โชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณครับ